ต้นส้มเช้งนะครับ จากการใช้น้ำหมักประมาณ หนึ่งสัปดาห์ แตกยอด แตกใบเขียว สวยงามนะครับ เป็นน้ำหมักทางฟาร์มเราที่ เราหมักขึ้นมานะครับ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจมากครับ ดูครับปริมาณของ ช่อ ยอดแล้วก็การแตกใบนะครับ ใบก็จะเขียว นะครับ มีความอุดมสมบูรณ์สูงนะครับ ค่อนข้างจะ แข็งแรงนะครับ กิ่งที่แตกออกมาจะเป็นกิ่งใหญ่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาได้อัปเดตอีกทีนึงนะครับ ว่า มันจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็คือ เรา ลองฉีดมาได้หนึ่ง หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูอีกว่า ต้นที่เราฉีดต้นนี้ครับ จะเป็นยังไงนะครับ เราเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ ผมอัปเดต คลิปวันนี้ก่อนนะครับ ดูลักษณะต้นนะครับ เขียวสวย นะครับ จากน้ำหมัก